ลิซ่าและ celine นั้นจะปลุกชีพน้ำหอม celine ที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับความนิยมกลับมา โดยมีลิซ่าเป็นผู้ประกาศศักดาและมีเฮดิสริมานคิดแผน สวัสดีครับท่านผู้ชมลิลี่ทุกคนครับผมนายและ channel คลิปนี้จะขอพาทุกคนนั้นย้อนกลับไปฟังเรื่องราวน้ำหอมชั้นสูงจาก celine สุริซ่าที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Global Brand Ambassador Haute Parfumerie Celine Paris และคลิปนี้สนับสนุนโดย รู้ไหมครับว่าทำไม Egg All Day โทสแซนด์วิชแนวตั้งและอาหารเกาหลีถึงถูกใจสายเกาสายแฟสายกินจนมีรีวิวและดาราชื่นชอบมากมายขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่ามีแซนด์วิชเด็ดหลายหน้า หรือแม้แต่เมนูฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายเช็คปาปริก้าเช็คแฮมชีสเบคอนชีสไก่กรอบกิมจิโคสลอปากโกเด้นฟิชกุ้งอิบิคัตสึเนื้อแองกัสบูโกกิคอนด็อกชีสยืดบูเดชิแกลามยอนในซุปกิมจิลามยอนบุโกกิเนื้อโชยุ garlic เนื้อข้าวผัดกิมจิข้าวผัดกะเพราไฟลุกทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น สุดยอดไปเลย และนอกจากนี้แล้วยังมีคอนด็อกชีสยืดไส้กรอกแสนอร่อยแถมมีชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นกาแฟอิตาลีน้ำส้มยูสุโกโก้เข้มข้นโอวัลตินภูเขาไฟนมสตรอเบอรี่เกาหลีนมคาราเมล fresh cream นม brown sugar บูริจิโซดาวิลลิ้นจี่ทานคู่กับมาร์ชเมลโล่ป๊อดหลายคักไปกินถอดสูสสิดีขนาดนี้ <laughs> ร้าน Egg All Day ร้านอาหารสไตล์เกาหลีตั้งอยู่ย่านเอกมัย ยี่สิบสอง มีทั้งแบบนั่งร้าน take away และ Delivery อ้อมีสาขาราชพฤกษ์แล้วก็ Pop-up Store ในซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์และใหม่ล่าสุดสาขาสนามบินนานาชาติภูเก็ต สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง Egg All Day Every day is your toast day หากย้อนกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนนะครับตลาดจีนคือตลาดของถูกที่เป็นตลาดเลียนแบบที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับแน่นอนครับว่ากระเป๋า Chanel หรือน้ำหอมเกรดพรีเมียมเกรดมิลเลอร์เกรดที่ไม่ได้ขึ้นห้าง ก็ล้วนแล้วมาจากจีนจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศขี้ก๊อปอันดับหนึ่งก๊อปตั้งแต่รถยนต์ยันไข่ไก่ก็เรียกว่าก๊อปปี้แหลกลานบานตะไทยเรื่องงานต่างๆได้ด้วยปลายนิ้วหากคุณนั้นพร้อมจ่าย และหนึ่งในเมืองที่เป็นสวรรค์ของคนรักของปลอมก็คือเซินเจิ้นเซินเจิ้นคือเมืองเมืองหนึ่งครับในมณฑลกวางตุ้งบางส่วนของอาณาเขตติดกับชายฝั่งของฮ่องกงประชากรส่วนมากมีฐานะที่ค่อนข้างยากจนและประกอบอาชีพประมง และในช่วงที่เติ้งเสี่ยวผิงนะครับได้เข้ามาทำการปฏิรูปเศรษฐกิจจีนด้วยการเปิดประเทศ และเขาก็ได้เลือกเมืองเซินเจิ้นนั้นเป็นเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษแห่งแรกของจีนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยในการเปิดประเทศในครั้งนี้นะครับให้สิทธิพิเศษกับทุกแหล่งทุนที่จะมาทำการผลิตหรือลงทุนอุตสาหกรรมอย่างเต็มที่ทั้งภาษีและค่าแรงที่จูงใจให้กับนายทุน ซึ่งหลังจากนั้นก็มีนักลงทุนต่างๆเข้ามามากมาย อย่างเช่น Foxconn ผู้ผลิต product ให้กับ Apple และต่อมาก็มีการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อยกระดับเรื่อยมาจนในที่สุดนะครับเซินเจิ้นก็กลายเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจที่มีความโดดเด่นในด้านอุตสาหกรรมไฮเทคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นกำลังหลักในการ boost เศรษฐกิจจีนให้เติบโตขึ้นไป และกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของอุตสาหกรรมทั้งหมดในเซินเจิ้นเป็นอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และในเมื่อเปิดประเทศแล้วเปิดแหล่งเงินทุนแล้วแน่นอนครับว่าความเจริญก้าวหน้าก็เพิ่มไปแบบก้าวกระโดดเช่นกัน ซึ่งหากว่าเราลองมองย้อนกลับไปในอดีตนั้น มหาอำนาจในทางเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นคือ สอง ประเทศหลักที่มี จี ดี พี โตมากที่สุด แต่หลังจากที่จีนนั้นได้วางโรดแมปใหม่ก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบ ปีหลัง จีนมี จี ดี พี และมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศแซงหน้าญี่ปุ่นขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจอันดับ สอง ทางเศรษฐกิจ ซึ่งจากการคาดการณ์ของนักวิชาการคาดว่าจีนจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งในไม่กี่ปีข้างหน้านี้ และเมื่อเศรษฐกิจจีนดี ชนชั้นกลางก็ขยายตัวเนื่องจากว่าการจ้างงานและค่าตอบแทนที่ค่อนข้างสูง เมื่อค่าตอบแทนสูงก็เป็นเหตุจูงใจให้การใช้สินค้าฟุ่มเฟือยสูงขึ้น จากข้อมูลพบว่าตลาดจีนนั้นมีเงินหมุนเวียนในตลาดแบรนด์เนมหรูอยู่ สิบ เก้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาท นี่ยังไม่นับรวมแบรนด์หรูมือสองที่มีการจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคัก จนเป็นตลาดมือสองแบรนด์หรูที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปโดยปริยาย และเมื่อประเทศต้นทางแห่งการก๊อปปี้เป็นประเทศที่มีประชากรชอบแบรนด์เนมมากที่สุด เพื่อให้มองเห็นว่าอะไรปลอมอะไรจริง ก็จึงเกิดโรงเรียนดูสินค้าแบรนด์เนมเกิดขึ้นมากมาย จึงคือสวรรค์ของเจ้าของแบรนด์เนมหรูจากต่างชาติครับที่ต้องการเข้าไปตีตลาดเช่นกัน ซึ่งเรานั้นก็ได้เห็นแล้วในแม็ก celine และ Bulgari ที่ได้จัดแคมเปญต่างๆ รวมไปถึงการโฆษณาแบบไม่อั้นเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนนั้นจับจ่ายซื้อของแบรนด์เนมแบรนด์ของตน ไม่ว่าจะเป็นการติดบิลบอร์ดส่งของให้คนดัง หรือแม้กระทั่งทำโฆษณาเพื่อ พี อาร์ ในเฉพาะประเทศจีน ทั้งนี้รวมไปถึงการเปิดสาขาให้สอดคล้องกับการเติบโตทางตลาด luxury ภายในจีนให้มากขึ้นด้วยเช่นกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนเฮดิสลีมานเข้ามารับตำแหน่งครับ เขาบอกว่าจะทำให้ Celine เป็นแฟชั่นเฮาส์แบบ holistic ความเข้าใจของผมก็คือจะทำให้มีสินค้าหลากหลาย และเป็นศูนย์รวมภายในแบรนด์ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่เฮดิสลีมานเข้ามาก็มีไอเทมเรียงรายออกมาเป็นขบวนพาเลทเช่นกัน โดยสิ่งที่เราได้เห็นเป็นเอกลักษณ์ของเขามากที่สุดก็คือเสื้อผ้าแบบยูนิเซ็กค่อนข้างมาก ทั้งนี้รวมไปถึงเครื่องประดับกระจุกกระจิกแต่ราคาก็ luxury ตามความหรูหราของแบรนด์ และอีกหนึ่งสิ่งที่เขานั้นได้รื้อลายผลิตขึ้นมาใหม่นั่นก็คือน้ำหอมนั่นเอง เฮดิสลีมานเคยบอกเอาไว้ครับตอนที่เขารับตำแหน่งใหม่ๆเขาบอกว่าเขาจะใช้เวลา สิบสองถึงสิบแปด เดือนในการเปิดตัวน้ำหอมก็เรียกว่าไทม์ไลน์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเขาเข้ามาในปี สองพันสิบแปด และปลายปี สองพันสิบเก้า ก็ได้เปิดไลน์ผลิตนี้ขึ้นมาแน่นอนครับว่าการเปิดตัวได้รับความสนใจจากสาย Luxury Perfume โดยไลน์น้ำหอมทั้งหมดนะครับเฮดิบอกว่าจะเป็นเกี่ยวกับความคิดเรื่องเพศที่ไหลลื่นซึ่งน้ำหอมทุกตัวนะครับจะเป็นแบบยูนิเซ็กชายใช้ดีชะนีใช้เลิศ แอล จี บี ที คิว พลัส โบกกลิ่นได้ตาม Activity แบบมงลงได้เลยและกลิ่นหนึ่งนะครับที่เป็นที่ชื่นชอบและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนั่นคือกลิ่น Night Clubbing หลังจากที่เปิดตัวมานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วของ Celine ที่จะส่งลิซ่าเข้าบุกตลาดน้ำหอมของจีนและทั่วโลกที่ชื่นชอบน้ำหอม Luxury ชั้นสูงครับ Celine อันมีเฮดิสลิมานเป็นหัวเรือใหญ่ได้แต่งตั้งให้ลิซ่านั้นดำรงตำแหน่ง Global Ambassador Haute Parfumerie ของ Celine เมื่อประมาณวันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาและภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับเป็นภาพสำหรับโฆษณาและประชาสัมพันธ์ถึงภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่เป็นน้ำหอมชั้นสูงจริงๆสื่อบอกว่าภาพนี้ถ่ายในคฤหาสน์ในเมืองนิสด้วยกันกับกับภาพและลั่นชัตเตอร์ภาพที่รังสรรค์งานโดยเฮดิสลิมานแน่นอนครับหลังการประกาศมาครับสื่อให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะอย่างที่หลายๆท่านทราบกันดีว่าน้ำหอมนั้นคือสิ่งที่บ่งบอกถึงรสนิยมได้เป็นอย่างดีและการเลือก brand ambassador New Face หรือแม้แต่พรีเซนเตอร์ในน้ำหอมระดับโลกจะต้องเป็นคนที่มีสไตล์ตรงกับคาแรคเตอร์เพื่อสื่อถึงนิยามของน้ำหอมได้และส่วนมากผู้ที่เป็นตัวแทนโฆษณา หนึ่งคนก็จะสื่อน้ำหอมได้เพียง product หรือ หนึ่ง กลิ่น หรือ หนึ่ง ซีรีส์ไม่ค่อยมากไปกว่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่ามันแสดงถึงความน่าเชื่อถือให้กับตัว product ว่าสื่อถึงกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการที่จะเจาะตลาดได้ตรงจุดนั่นเอง และส่วนมาก บี เอ หรือว่า Presenter New Face เหล่านี้จะเป็นในส่วนของภูมิภาคนั้นๆ เช่น ในประเทศไทย เกาหลี จีน เป็นต้น หากว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นระดับทวีป เช่นคนนี้เป็น บี เอ ของเอเชีย ซึ่งน้อยคนมากๆครับที่จะได้รับตำแหน่งเป็น Global Brand Ambassador แบบทั่วโลก และน้อยคนเข้าไปอีกที่จะมี Global Brand Ambassador ถือครบทั้งไลน์ผลิต และนั่นจึงทำให้สิ่งที่ Celine แต่งตั้งให้ลิซ่านั้นได้รับตำแหน่ง Global Brand Ambassador ของ Haute Parfumerie ดูน่าสนใจเข้าไปอีก การเลือก gba แน่นอนครับว่า Product จะต้องมีการสอดคล้องกับผู้นำเสนอ หากเป็นน้ำหอมผู้ชาย ภาพลักษณ์ก็จะดูสปอร์ตเท่เข้มหล่อรวย มาดผู้ดีดูไบซาอุอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็นน้ำหอมชะนีก็ต้องดูรวยเก๋อลังเลอแปง เลอค่า <laughs> สมมงองค์ลง โอ้ชั้นสูงไปเลย ยกตัวอย่างเช่น หากใครจำได้ว่าเซนดายาหรือเซนดายามารีสโตเมอร์โคลแมนสาวน้อยหุ่นแซ่บเซ็กซี่ซูซ่าวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเขาคือหนึ่งในแคมเปญของบูการีที่มีลิซ่าด้วย เธอคนนี้นะครับเป็นนางแบบเป็นศิลปินดาวดังทางฝั่งอเมริกัน ตอนวัยเด็กนั้นเธอเป็นนักแสดงของดิสนีย์และเคยออกผลงานเพลงดังมากมายจนเข้าบิลบอร์ดฮอตร้อยได้อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับเธอยังเคยเขียนหนังสือและตีพิมพ์มาแล้วและตุ๊กตาบาร์บี้ทรงผมเซนดายาก็เคยออกมาแล้ว และภาพยนตร์เธอก็เล่นอย่างเรื่องล่าสุด Spider-Man สาม No Way Home เธอก็รับบทเป็นเมลี่เจนวัตสัน และนอกจากนี้แล้ว Spider-Man Homecoming Spider-Man Far From Home เธอก็รับบทเล่นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ดังนั้นตอนแคมเปญบุการีออกมาทุกคนถึงบอกว่าลิซ่านั้นรวมกับ สี่ ดาวดังระดับโลกจริงๆ ไม่ใช่การอวยขึ้นมา และด้วยความที่เธอนั้นดังมากๆ และเธอที่มีลุคที่เป็นแบบ unique เฉพาะตัวแบบ inter taste สากลจริตจักร้านคือเลิศเลอ perfect จนในที่สุดแล้วเธอก็ได้เป็น brand ambassador ของน้ำหอมรุ่น Idôle ของลังโคม และมันขายดีแบบถล่มทลายมากๆครับ จริงๆ เธอเป็น brand ambassador Diamond ของบูการีด้วยนะครับ และเป็นพรีเซนเตอร์มากมาย แต่ผมจะพูดในส่วนของน้ำหอมก็พอ และลิซ่าก็เช่นกันครับ <laughs> และลิซ่าก็เช่นกันครับ เธอมีความเป็นนางแบบเป็นไอดอลที่ชีวิตของเธอนั้นเขียนเป็นนิยายได้เป็นซีรีส์ซีรีส์เลย มีความทะเยอทะยานมีความมานะอดทนจนสำเร็จเชกเช่นเดียวกับ Celine ซึ่งก่อนหน้าเฮดิสลิมานจะเข้ามานั้นก็ล้มลุกคลุกคลานยับเยินและมีความทะเยอทะยานที่จะนำพาให้แบรนด์นั้นแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง และพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็จับมือกันเดินจนเติบโต และสร้างชื่อเสียงที่มีอยู่อย่างโก้หรูกลายเป็นแบรนด์ที่คนจีนและทั่วโลกเริ่มกลับมามองแบรนด์นี้อีกครั้ง Celine อามีเฮดิสลิมานเป็นหัวเรือใหญ่ได้แต่งตั้งให้ลิซ่าดำรงตำแหน่งเป็น Global Ambassador Haute Parfumerie ของ Celine และประเทศแรกๆที่มีการทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์แคมเปญนี้หลังจากที่ประกาศแต่งตั้งลิซ่าเลยก็คือจีน หลังประกาศมาปุ๊บจีนทำการตลาดทันที ไม่ว่าจะเป็นการติดบิลบอร์ดขนาดใหญ่ หรือแม้แต่อัปเดตภาพบนโซเชียลก่อนใคร ก็มาจากจีนเป็นประเทศแรกๆทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า Celine นั้นเป็น product ที่เติบโตสูงมากถึง หนึ่งร้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ ห้าหมื่น ล้านบาทในปีนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งตลาดของ celine ก็มาจากประเทศจีน และคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่ากระเป๋าลิซ่าที่เธอเคยถือ มันถูกเป็นคอลเลคชันที่สาวๆล้วนและต้องการครอบครอง จนขึ้นแท่นเป็นกระเป๋าอันดับต้นๆ สามสิบ อันดับของกระเป๋าฮิตขายดีในจีนเมื่อปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา แต่หากว่าเราดูสถิติที่มันย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น celine ไม่เคยสัมผัสคำว่า top สิบ ของกระเป๋าแบรนด์เนมยอดฮิตในจีนเลยสักครั้งเดียว ซึ่งแน่นอนครับว่าน้ำหอมของ celine ก็น่าจะมีการทำตลาดเฉกเช่นเดียวกันกับตอนที่แต่งตั้งลิซ่าให้ดำรงตำแหน่งเป็น Global Brand Ambassador ของ celine ซึ่งนั่นก็คือใช้ภาพลักษณ์ของลิซ่าทั้งหมดบ่งบอกทั้งเสน่ห์และสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดในตัวเธอ เพื่อขยายนิยามน้ำหอม Haute parfumarie ทั้งลายผลิตกว่า สิบเอ็ด กลิ่น ซึ่งแบ่งเป็นกลางวัน แปด กลิ่น และ สาม กลิ่นกลางคืน celine เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่ห้า โดยมาดาม celine วิพินาและลิชาร์ปโดยทั้งคู่นั้นเริ่มต้นด้วยการทำร้านรองเท้าเป็นรองเท้าเด็กเป็นร้านเล็กๆ ทางฝั่งเลฟแบงค์ paris และต่อมาร้านก็ไปได้สวยครับ เรียกว่าขายดีจนต้องแตกหน่อกิ่งก้าน เริ่มมีเสื้อผ้าของผู้หญิงแนวเรียบหรูรวมไปถึงเครื่องหนังอย่างกระเป๋ารองเท้าเข็มขัดถุงมือตามมา จนในที่สุดปี หนึ่งเก้าหกสี่ น้ำหอมก็ได้เปิดตัวขึ้นมาด้วยคอลเลกชันเวทโฟด้วยกลิ่นกัมบานัมจัสมินและ rose ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในขณะนั้นครับในช่วงหนึ่งของ celine ลายน้ำหอมนั้นถือเป็น product ที่คละคลุ้งด้วยมนต์เสน่ห์จนเหล่านักช็อปสินค้า luxury ต่างบอกกันว่าน้ำหอมของ celine นั้นเลิศมากแต่หลังจากเปลี่ยนถ่ายอำนาจเข้าสู่เครือ แอล วี เอ็ม เอช ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แบรนด์น้ำหอมนั้นก็ถูกลืมเลือนไม่มีกลิ่นใหม่เข้ามาเติมในลายการผลิต ส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากมรสุมใน product ของ celine เอง เพราะว่าแหล่งข่าวได้บอกว่าตอนที่ แอล วี เอ็ม เอช เข้ามาถือหุ้น แอล วี เอ็ม เอช นั้นไม่ได้เข้าไปยุ่มย่ามอะไรในลายผลิตของ celine เลยจนกระทั่งคุณ celine วิพินาได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และหลังจากนั้นคุณไมเคิลคอลส์ก็ได้เข้ามาเป็นดีไซเนอร์ให้กับ celine และทำอยู่ แปด ปีไมเคิลคอลส์ก็ออกไปทำแบรนด์ไมเคิลคอลส์ในปี สองพันสี่ ส่วนในปี สองพันห้า นั้นก็เป็นการเปลี่ยนดีไซเนอร์คนหนึ่ง สองพันหก ก็คนหนึ่ง ก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานจนมีข่าวว่าตอนที่ฟิบิฟิโลจะเข้ามามีการเผาทำลาย product ของ celine ไปอย่างมหาศาลเลยทีเดียวจนท้ายที่สุดแล้ว celine ก็เริ่มลืมตาอ้าปากได้ในยุคของฟิบิฟิโลแต่หลังจากนั้นครับฟิบิฟิโลก็ประกาศออกจากแบรนด์นี้ไปเพื่อปั้นแบรนด์ของตัวเองจากแหล่งข่าวรายงานว่า แอล วี เอ็ม เอช นั้นคือผู้สนับสนุนและคอลเลคชันใหม่ของเธอนั้นจะเปิดตัวในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ และหลังจากที่เขาลงจากตำแหน่งไปนะครับเฮดิสติมันก็เข้ามาโดยเฮดิบอกว่าจะเดินทางมาทำงานในสำนักงานที่ แอล เอ แล้วก็ paris ทั้งสองที่สลับกันไปมาทั้งนี้ก็เพื่อให้ทำงานเร็วขึ้นซึ่งก็เร็วขึ้นจริงๆเพราะในคอลเลคชันต่างๆในแต่ละซีซั่นนั้นถูกนำเสนอมากมายราวกับเห็ดโคนในจอมปลวก และสุดท้ายนะครับ Celine ก็เปิดน้ำหอมกลิ่นใหม่โน้ตใหม่ไปเมื่อปลายเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ซึ่งนั่นคือการรื้อไลน์ผลิตน้ำหอมที่มีกลิ่นใหม่ในรอบ ห้าสิบ ปี โดยน้ำหอมทั้งไลน์ผลิตเฮดิสลิมานนั้นมีอิสระในการออกแบบกลิ่นและทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าหลังจากที่เฮดิสลิมานนั้นเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นานทำไมถึงมีน้ำหอมได้ถึง สิบเอ็ด กลิ่น และเปิดตัวได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาบอกว่ามันแปลกมากที่น้ำหอมที่เป็น luxury ที่ขึ้นไลน์ผลิตมา ปกติแล้วมันจะต้องใช้เวลานานในการคิดค้นกลิ่นขึ้นมา เพราะโน้ตหรือว่ากลิ่นสัมผัสมันซับซ้อนและหลาย layer ของส่วนผสม ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับ เพราะปกติผมใช้สามอันร้อยที่ร้านเยมม้อยอยู่ <laughs> ถ้าใครมีเยอะก็บริจาคมาให้จะขอบพระคุณครับ <laughs> Celine Haute parfumarie นะครับทั้ง สิบเอ็ด กลิ่นนี้ที่เผยออกมามีแบบกลางวัน แปด กลิ่น อย่าง Palette Dans Paris Cologne Française Eau de Californie La Penou Saint-Germain-des-Prés ส่วนกลิ่นกลางคืนก็มี สาม กลิ่นได้แก่ Reptile blacktie Night Clubbing อู้เสียงคือออกยากเทซู <laughs> พูดผิดหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าผิดก็ขออภัย ปกติจะพูดแต่ประเด็กบองภาษาฝรั่งเศส <laughs> และจากที่ผมไปตามอ่านใน จี คิว Thailand นะครับ เหมือนน้ำหอมเฮดิสลิมานคิดไว้นานแล้วตั้งแต่สมัยอยู่ Yves Saint Laurent หรือ วาย เอส แอล แล้ว โดย จี คิว Thailand บอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เฮดิสลิมานนั้นเลือกมาทำหน้าที่ในแบรนด์ Celine ก็เพราะว่า Celine นั้นให้อิสระเขาในการทำงานเต็มที่รวมไปถึงน้ำหอมด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปกติแรกเริ่มเดิมที แอล วี เอ็ม เอช ก็ไม่เคยเข้ามายุ่งในไลน์ผลิตของ Celine ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วท่านี้อาจจะเป็นเพราะว่าข้อตกลงตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเข้ามาควบกิจการของ แอล วี เอ็ม เอช ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็หาข้อมูลไม่ได้ แต่ช่วงที่เฮดิสลิมานนั้นกำลังสร้างความก้าวหน้าอย่างมากให้กับอีฟแซนลอฮองก็มีข่าวจากภายในว่าเฮดิสลิมานละหองละแหงกับอีฟแซนลอฮองเพราะว่าเขาไม่พอใจในภาพลักษณ์ของอีฟแซนลอฮองในส่วนของเครื่องสำอางและลายน้ำหอมนั่นเอง ตรงนี้ขอแยกนิดนึงนะครับในอีฟแซนลอฮองจะมีอยู่สองส่วนก็คือส่วนของเสื้อผ้าเครื่องหนังกับเครื่องประทินผิว โดยทั้งสองสิ่งนี้นะครับถือครองจากสองเครือก็คือเครื่องแต่งกายเครื่องหนังเป็นของแคลิงส่วนเครื่องประทินผิวรวมไปถึงน้ำหอมเป็นของลอรีอัลตอนนั้นเฮดิสลิมานนั้นไม่ค่อยปลื้มลายผลิตของเครื่องประทินผิวแล้วก็น้ำหอมเพราะว่ามันมีภาพลักษณ์ที่สวนทางกับที่เขาทำอยู่ในแบรนด์เสื้อผ้าจนเขาว่ากันว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เฮดิสลิมานนั้นฉีกสัญญาและเดินออกจากอีฟซันลอฮองในปี สองพันสิบหก และนี่น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขานั้นเดินเข้าสู่ Celine และหลังจากที่เขาเข้าสู่ Celine ครับแน่นอนครับว่าลิซ่านั้นคือแผนการตลาดตั้งแต่เขาเริ่มเดินเข้าสู่ Celine ในบทสัมภาษณ์ในมารีแคร์การเข้ามาเป็น Global Brand Ambassador ของ Celine โดยลิซ่านั้นหมายความว่าอาจจะต้องเป็นตัวแทนของแบรนด์ที่ไม่ใช่แค่เพียงเสื้อผ้าธรรมดาเท่านั้นแต่จะรวมไปถึงเครื่องหนังและอาจจะรวมไปถึงน้ำหอมและกูตูที่สร้างสรรค์โดยเฮดิสลิมานด้วยเช่นกันฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างลิซ่ากับเฮดิสลิมานและ Celine ไม่มีคำว่าบังเอิญกระเป๋า Celine สิบหก ที่เป็นการสลักชื่อพิเศษมีเพียงเลดี้กาก้าแองเจลิน่าโจลีและลิซ่าเท่านั้นที่ได้รับไปซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นกระแสโด่งดังมากๆความน่าสนใจของกลุ่มลูกค้าที่ทาง Celine ต้องการก็คือกลุ่มวัยรุ่นและแน่นอนครับว่าหลังจากที่แต่งตั้งลิซ่านั้นเป็น gba ผู้คนก็เริ่มมองน้ำหอมจากแบรนด์นี้มากขึ้น และเท่านั้นยังไม่พอครับ หลังจากที่ประกาศแต่งตั้งลิซ่าเป็น gba แล้วนะครับในโซเชียลทั้งไทยจีนฝรั่งเกาหลีต่างก็แซ่ซ้องทำข่าวและติดแฮชแท็กเฉลิมฉลองกันอย่างมากมายครับ รวมไปถึงเว็บไซต์ซินหลาง ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลจีนก็แสดงความยินดีกับลิซ่าที่ได้เป็น globalambassdor ของซีรีส์น้ำหอมระดับ high-end จาก Celine อย่างเป็นทางการด้วยเช่นกัน ส่วนคอมเมนต์ก็ต้องบอกว่าผิวพี่สาวขาวมาก <laughs> มันสิว่าขาวจังเลยละสูเอ้ยมันเป็นภาพขาวดำไหม <laughs> ทั้งนี้ทางนาลิซ่าก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยครับ ถึงความเป็นมานู่นนี่นั่น และเธอก็บอกว่าน้ำหอมที่เธอนั้นชอบที่สุดคือกลิ่น blacktie ลิซ่าบอกว่าเธอรู้สึกถึงบรรยากาศของไม้ชีดาและมัสที่ผสมกันอย่างลงตัว นี่คือเสน่ห์ของกลิ่น blacktie ที่ลิซ่าชอบครับ และกลิ่น blacktie นะครับหลังจากที่ผมไปตามอ่านมา กลิ่นนี้จะค่อนข้างหวาน หอมหวานน่าหลงใหล เซ็กซี่เซ็กซี่ ซึ่งปกติแล้วนะครับลิซ่าจะชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆโดยกลิ่น blacktie เนี่ยนะครับจะเป็นหวานแบบยูนิเซ็กก็คือผู้หญิงใช้ได้และก็ผู้ชายใช้ดี หวานแบบชั้นสูง หวานแบบ blacktie ส่วนกลิ่นสำหรับโปรโมทในครั้งนี้นะครับเฮดีเลือกกลิ่น Palette กลิ่นนี้เท่าที่อ่านมานะครับเป็นกลิ่นสะอาดสดชื่นมีกลิ่นดอกไม้บางๆ ใครอยากลองก็ไปหาต่ำกันได้ครับ ทีนี้เราก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับว่า หลังจากที่มีบอร์ดมีโฆษณาตามถนนในจีนใน ยู เอส เอ ในโซเชียลแล้ว ยอดขายใน quarter แรกในปี สองพันยี่สิบสอง จะบวกขึ้นขนาดไหน หากมีรายงานตรงนี้ ผมจะนำมารายงานให้ทราบอีกทีครับ แต่ตอนนี้หากใครชื่นชอบน้ำหอมจาก Celine ก็สามารถหาซื้อได้ที่บูติก Celine Haute parfumarie ไม่ว่าจะเป็น paris ลอนดอน มิลาน นิวยอร์ก แอล เอ เซี่ยงไฮ้ โตเกียว ดูไบ ก็เลือกซื้อกันได้เลย แต่สำหรับในไทยยังไม่มี ต้องไป pre-order กันเอาเองเด้อครับเด้อ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และผมจะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ